Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของกล่อง Android AI Box หรือว่ากล่อง Unlock CarPlay นะครับ วันนี้ลูกค้าถามถึงรถ Ford Next Gen นะครับ ก็เป็นรถที่มีจอภาพขนาด สิบจุดหนึ่ง นะครับ ถึง สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นแนวตั้งนะฮะ ก็จะมีประกอบไปด้วยตัว Ford Ranger นะครับ Ford Everest หรือว่า Ford Ranger Raptor ตัวใหม่นะครับ รถทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับปรุงอัปเกรดจอที่เป็น Sync สี่ เอ นะครับ เป็นจอ Multi Touch รุ่นนี้สามารถจะปรับปรุงอัปเกรดให้กลายเป็นจอ Android ตัวรุ่นคุณภาพสูงได้นะครับ ซึ่งจะแสดง ภาพอย่างเต็มหน้าจอทีเดียว แล้วก็สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็อยากจะเล่นตัวแอปพลิเคชันต่าง ๆ เช่น อยากจะเข้า Play Store นะครับ เล่น สตรีมมิ่งหนังนะครับ อย่าง Netflix นะฮะ True ID AISPLAY หรือว่าเป็น YouTube YouTube Premium ก็ยังสามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ หรือว่าจะดูพวกทีวีออนไลน์ก็สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะการเล่น Google Maps นะครับ หรือว่าโหลด Waze นะครับ ที่เป็นแผนที่แบบมาตรฐานมาเล่นก็ยังใช้ได้อย่างจุใจทีเดียวนะครับ รวมถึงพวก Spotify ต่างๆ ที่ ปกติเราอยู่ในโทรศัพท์มือถือก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้ได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท MICHIGA นะครับ ซึ่งก็จะนำตัวกล่อง Android Box นะครับ เป็น MICHIGA Xplay โฟร์ นะครับ และ MICHIGA Xplay ไฟว์ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นก็จะมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือว่าเอ่อ Xplay ไฟว์ เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมี ซี พี ยู ที่ดีกว่านะครับ เป็น Snapdragon ส่วนรุ่นตัว Xplay โฟร์ เนี่ยก็เป็น ซี พี ยู ที่รุ่นต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ มี RAM ROM นะครับเป็น สี่ บวก หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ RAM ROM ก็คือจะเป็น หก บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นขนาดเล็กลงนะครับ มีเป็น Android สิบสอง นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Android สิบ นะฮะ ก็ถือว่า สิ่งที่สำคัญก็คือความเร็วในการเปิดระบบปฏิบัติการ อย่างเช่น Xplay โฟร์ เนี่ยทำงานภายใน สามสิบสี่ วินาที ส่วน Xplay ไฟว์ เนี่ยก็ทำงานอยู่ในระหว่างประมาณ สิบห้า วินาทีแค่นั้นเองนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการเล่นนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นจะเป็นยังไงบ้างติดตามผมมานะครับ ในการใช้งานนะครับก็เพียงแต่นำกล่อง Xplay โฟร์ และ Xplay ไฟว์ เนี่ยนะครับที่มีทางหัวเสียบนะครับชุดสายเนี่ยเสียบเข้าทางช่อง ยู เอส บี ของตัว Ford Next Gen รุ่นนี้ครับสำหรับใน Ford Next Gen รุ่นนี้ก็ต้องเป็นหัวเสียบแบบ Type C นะฮะแปลงหัวให้เล็กลงเรามีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับหน้าจอของตัว Ford Next Gen ทั้งตัว สิบจุดหนึ่ง นิ้วและ สิบสองจุดสี่ นิ้วก็จะกลายเป็นเป็นตัวไอคอนแบบใหม่ขึ้นมาครับ ในเบื้องต้นนี้ฮะเราลองมาเริ่มต้นด้วยการเช็คสเปคกันก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็น ซี พี ยู แบบ Cortex นะฮะสองชุด แล้วก็จะมีตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะฮะ ในตัวการเล่น YouTube เนี่ยเราก็แตะที่ YouTube ลงสมัคร Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เล่นก็จะดีฮะ ถ้าเกิดเรามีตัว YouTube แบบพรีเมียมก็จะถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ไปดู YouTube นะครับ Fast Forward ไปด้านหน้า หรือว่าถอยหลังนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูไอคอนเกี่ยวกับภาพยนตร์ หรือว่าตัวคลิปถัดๆไปได้นะครับ ใช้ตัวปุ่ม control อะไรของรถทำงานได้เลยนะครับ ในกลุ่มของพวก Play Store ต่างๆ เราก็แตะเข้าไปนะฮะ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เป็นสตรีมมิ่งนะครับ เกมหรือโซเชียลต่างๆนำมาเล่นที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกับตัวสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตมากๆครับ แล้วก็สำหรับในการเล่นดูพวกทีวีเนี่ย เรายังสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะครับ Look ที วี AISPLay หรือว่า True ID มาดูก็ได้นะครับ พวกนี้มีทีวีให้ดูมากมายทีเดียวครับ แล้วก็ในหมวดของสตรีมมิ่งหนังอย่างเช่น Netflix นะฮะ ก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากเลือก Channel ของเรานะครับ Sign in เข้าไปแล้วก็ดู Netflix ได้เลยนะครับ ใน Netflix ก็เลือกสามารถจะเลือก Subtitle นะฮะ หรือว่าเป็นภาษาพูดต่างๆนะครับ อย่างที่เราใช้กับสมาร์ทโฟน หรือว่าทีวีบ้านได้ไปนะครับ ได้ทันทีครับ แล้วก็ fast forward ไปด้านหน้าด้านหลังได้ปกตินะครับ หยุดภาพยนตร์ดูได้นะครับเราหรือว่าดูในตัว episode ถัดๆไปก็เลือกใช้ได้คล่องแคล่วนะฮะ หรือว่าใช้งานได้สะดวกนะครับ ไม่ขัดใจเลยสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ในหมวดถัดไปเราลองมาเล่นตัว Google Maps นะฮะ ใน Google Maps เนี่ยก็เปิดขึ้นมานะฮะ แล้วก็สามารถ search ด้วยคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือสั่งงานด้วยคำพูดก็ได้ Google Map ก็สามารถนำทางได้ดีครับ โดยทำงานร่วมกับตัววิทยุของเขานะฮะ ก็เป็นการ map แบบคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะปิดเปิดเสียงได้ด้วยอื่นเนี่ยนะครับ อ๋อ ในช่องแอร์ด้านล่างนะครับ ก็ยังแสดงผลเป็นปกติทุกอย่างเลยนะครับ สามารถทำงานร่วมกับกล่อง Xplay ของเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็เร่งเสียงพัดลมต่างๆได้นะครับนำทางไปครับ แล้วก็ขณะที่เราเล่น map อยู่ เราก็สามารถใช้ Google Assistant นะครับ โดยพูดว่าเล่นเพลงพี่เบิร์ดครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเข้าไปที่หน้า Google แล้วเราก็ทำการเลือกวิดีโอสักชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดนี้ก็แล้วกันครับ เมื่อเรากดปุ๊บวิดีโอก็ขึ้นมานะฮะ ขณะที่เรากำลังใช้ map อยู่นะฮะ วิดีโอก็สามารถทำงานได้ลื่นไหลเป็นอย่างดีครับ ถูกใจทีเดียวนะครับ หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นที่ถูกใจนะครับ
และเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ชมแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีความประทับใจนะครับ สนใจอยากจะเข้ามาทดสอบ Ford Ranger Raptor หรือว่า Everest นะครับ รุ่น Next Gen รุ่นใหม่นะครับ ที่เป็น Sync สี่ เอ เนี่ยนะครับ ก็นำมา test มาทดสอบได้ที่ พี วัน ทั่วประเทศไทยของเราได้ครับ จนถึงภาคใต้ที่ภูเก็ตนะครับภาคอีสานก็มีโคราชขอนแก่นและอีกสาขาต่างๆมากมายตามนามบัตรดังนี้นะครับ หลังจากที่ลอง test ไปแล้วแล้วเกิดความพอใจนะครับว่าระบบของรถเสถียรนะครับ แล้วก็ไม่รวนต่างๆ แล้วก็ใช้บริการไปนะครับ